ないわいやいやポンポンしてしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
ก็ขอสวัสดีสงกรานต์ย้อนหลังนะ วันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของ Homicidal liu ชื่อจริงของน้องก็คือ Liu Woods วันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เครือญาติก็จะมีเจฟ the Killer หรือ Jeffrey Woods อันนี้เป็นพี่ ส่วนมาร์กาเร็ตกับ Peter Woods เป็นพ่อกับแม่ บทบาทของน้องก็คือฆาตกรต่อเนื่อง สถานะยังมีชีวิตอยู่ เผ่าพันธุ์มนุษย์ เพศชาย งานอดิเรกคือ การสังหารผู้คน แล้วก็สะกดรอยตามคนที่ต้องการฆ่า ไอเทมก็มีมีด ไม้กางเขน ผ้าพันคอ เพื่อนสนิทก็จะมีเจฟ เจน นีน่า the Killer แล้วก็น้องเปโดร การ์ตี้เพนตี้ ไอเลสแจ็ค Slenderman Laughing Jack คู่ปรับก็คือ Jeff the killer อันนี้ก็จะตีกันบางตอน ก็ตัวอย่างเช่น เจฟกับดิวตีกันเรื่องขนมเงี้ย แล้วก็ประโยคประจำตัวก็จะมี It just feel damn good b*tch มันจะรู้สึกดีและเลวเลยแหละ งั้นก็ขอเล่าต่อจากตอนที่เจฟจะฆ่าริวนะ ก่อนที่ริวจะมาเจอเจฟในกลุ่ม Creepypasta เขามีชะตากรรมที่ไม่อาจถอยได้ มันเป็นเรื่องราวหลังจากที่เจฟได้สังหารพ่อกับแม่ตัวเอง และและบอกกับริวว่าไปนอนซะ คนในบ้านต่างได้รับความการทรมานอย่างทารุณ แต่ว่าใจจริงเจฟตั้งใจจะปล่อยริว แล้วก็ทิ้งเขา ซึ่งความคิดของเจฟคือ เขาได้ไว้ชีวิตริว ส่วนที่มาของชื่อ Homicidal liu หลังจากที่ริวออกจากโรงพยาบาล และกลับมาที่บ้าน เขาได้เก็บของที่ถูกไฟไหม้จากบ้านที่กำลังผ่อนอยู่ ครั้งหนึ่งได้มีเลือดหยดหนึ่งได้หยดลงมาที่มือของริว แต่ริวกลับฝืนและไม่นึกถึงวันที่น้องของตัวเอง ได้สังได้เปลี่ยนไป แต่ด้วยความกลัวทำให้ริวกลับหลับตาหลับไม่ลง นับแต่นั้นมา ริวได้ช่วยดูแลและเอาใจใส่เจฟมาตลอด และลืมเรื่องราวที่เจฟได้ทำกับเขาไว้ เพราะริวมีฝีมือและประสบการณ์ที่จะสังหารมาแล้ว ซึ่งสิ่งที่ริวทำก็คือ การสังหารและฆ่าคนทำให้จิตใต้สำนึกของเขาตื่นขึ้น กลายเป็น Sully และนำไปสู่อาการทางจิตที่มีชื่อว่า ไซโคแพธ ที่ริวได้พัฒนาขึ้นเอง จะเห็นได้ว่า ในคืนนั้น เจฟพยายามจะฆ่าริว แต่ริวกลับไหวตัวทัน ทำให้ริวได้รับบาดแผลจำนวนมาก จนมีรอยเย็บแผลที่เราเห็นตามปัจจุบัน ส่วนที่มาของชื่อว่า Sully จริงๆแล้ว Sully เป็นอาการของลิวที่เกิดจากตอนที่เจฟปฏิเสธที่จะกลับมาคืนดีกับลิว และเจฟก็เกลียดลิวอีก แต่ถึงลิวจะเสียใจและยังไงก็ตาม แต่ลิวยังห่วงเจฟตลอดเวลา ซึ่ง Sully เกิดจากอาการความกลัวที่มีต่อเจฟ โดยการนี้จะเกิดขึ้นตอนที่ลิวอายุเจ็ดขวบ ซึ่งผลกระทบก็คือลิวจะมีความรู้สึกเหมือนกับรักฆ่าใครสักคน และอีกใจของลิวบอกว่าลิวอย่าทำสิ่งที่หดหู่หรือหมดหวังเลยนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครอยากได้ใครอีกก็เมนต์มาได้เลยนะ คลิปหน้าจะให้เล่าประวัติของใคร ก็เมนต์ได้เลยนะ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย